ช็อตน้ำตาซึมลีโอไมค์หมดหนี้ ปิดหนี้ให้กับผู้พิการทางสายตาได้ทั้งหมดค่ะ สร้างความประทับใจให้กับแฟนๆอีกครั้งค่ะสำหรับลีโอไมค์หมดหนี้แชมป์หนึ่งร้อยยี่สิบห้าสมัยสดๆร้อนๆที่ล่าสุดเจ้าตัวได้มีการปิดหนี้ให้กับผู้ท้าชิงผู้พิการทางสายตาที่ชื่อว่าพี่ปิ๊กเป็นจำนวนเงินทั้งหมด สามหมื่น บาทก็ทำเอาพี่ปิ๊กตื่นเต้นจนพูดอะไรไปไม่ถูกซึ่งก่อนหน้านี้ลีโอได้ปิดหนี้ให้กับลุงทอยผู้ท้าชิงสู้ชีวิตมาแล้วค่ะสำหรับเทปล่าสุดที่ลีโออาทิตย์หรือลีโอไมค์หมดหนี้ได้ปิดหนี้ให้กับผู้ท้าชิงซึ่งเป็นผู้พิการทางสายตาโดยเพจของไมค์หมดหนี้ได้กล่าวชมลีโอเอาไว้บอกว่าขอบคุณหัวใจสุดเมตตาจากลีโอที่มอบความช่วยเหลือปิดบัญชีหนี้จำนวน สามหมื่น บาทให้กับครอบครัวของพี่ปิ๊กหลังจากที่ลีโอมอบเงินและปิดบัญชีให้กับพี่ปิ๊กก็ทำให้ปัจจุบันเขามียอดบริจาคอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด บาท ขณะที่เงินรางวัลสะสมอยู่รวมทั้งหมด สามล้านหกแสนหนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสิบเก้า บาท ตั้งแต่เริ่มแข่งขัน และตอนนี้ลีโอก็เป็นแชมป์ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สมัยแล้วค่ะ ซึ่งก่อนหน้าลีโอได้ปิดหนี้ให้กับลุงทอย ผู้ท้าชิงสู้ชีวิตมาแล้ว และตอนนั้นลีโอได้ประกาศกลางการแข่งขันว่าผมอยากจะช่วยเป็นกำลังใจให้กับลุงทอย อยากจะช่วยปิดหนี้ให้ลุง เพื่อให้ลุงทอยสมหวังและกลับบ้าน ผมขอปิดหนี้ให้กับลุงทอย เป็นจำนวนเงิน สี่หมื่นหนึ่งพัน บาท ทำเอาลุงทอยและกรรมการทุกคนร้องไห้ออกมาเลยค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณแหล่งข้อมูลข่าวจากไทยนิวส์ออนไลน์ด้วยนะคะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ